วันนี้เราแวะมากินอาหารป่าใบบัว เขาอยู่ตรงซอยวัดเจดีย์หอยนะคะ อาหารคือเยอะมาก
อันนั้นหน่อไม้สวายนะคะ ข้าวเปล่าด้วยค่ะ
ปลาสามรสน่ากินมาก ผัดจระเข้ก็มี เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน น้ำพริกกะปินั่นนี่คือฟรีนะคะ เยอะมากเลยค่ะ อาหารเต็มตู้ ร้านอาหารป่าใบบัว เปิดเวลาตีห้า บอกไม่ถูกเลยเยอะจัด รายการ ราดแกง หนึ่งถึงสอง อย่าง ห้าสิบบาท ราดแกง สาม อย่าง หกสิบ ราดแกง สี่ อย่าง เจ็ดสิบ ข้าวเปล่า ห้า บาท ร้านเขาจะบรรยากาศดีมากค่ะ ดู บรรยากาศอาหารเยอะมาก ริมทุ่งนา เข้ามาในซอยวัดเจดีย์หอย ซอยนี้ก็จะมีบริษัท ซี พี อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าก็เข้าได้หลายทาง จะเป็นร้านอาหารป่าใบบัว ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็เปิด Google Map ได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อาหารหลากหลาย แล้วเราก็สั่งอาหารมานะคะวันนี้ ก็จะเป็นปลาหมึกผัดชา ปลา
สามรส
ปลาทอดสามรส ทอด
โอเค
กรอบ น้ำพริกกะปิคือฟรีนะคะ พริกฟรี
สั่งหง
น้ำแข็งฟรี บริการตัวเองนะจ๊ะ ใครมา
ไฟแข็ง
อย่าลืม อย่าลืม อาหารออกมาใหม่อีกแล้ว ควันหอมฉุย อาหารคือเยอะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป กินอาหารที่สั่งไปดีกว่า หิวแล้ว เราก็สั่งมาแค่สองอย่างนะคะ เดี๋ยวกินจะกินไม่หมด ชิมดูก่อน เพราะปกติ เอ่อ จะชอบกินเส้นกัน แต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินอาหารป่าแทน
ช้อนอัน ใส่ถุงอันหนึ่ง
ลูกสาวกินไอติม เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เรามาชิมปลาทอดกรอบสามรสกันก่อน อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ สมกับสามรส เดี๋ยวเรามาชิมปลาบึก
นี่ไม่หนังใช่
ปลาบึกผัดชา หนังกรึบๆ อร่อยดี อาหารทุกอย่างอร่อย ใครชอบกินอาหารป่า อย่าลืมแวะนะคะ อาหารป่า ชื่ออะไรร้าน
ใบบัว
ชื่อร้านอาหารป่าใบบัว อยู่ในซอยวัดเจดีย์หอย
จังหวัดปทุม
ปะ
ปทุมธานี
ปทุมธานี เดี๋ยวเรามากินน้ำข้าวกันก่อน กดน้ำกินหน่อยค่ะ กดน้ำกินหน่อยค่ะ แบบราดข้าวก็มีนะคะ ไม่ใช่จะแบบแบบแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแบบราดข้าวไม่ราดข้าว ราดข้าวไม่ราดข้าว หลายคนก็ไม่ต้องราดข้าวก็ได้ แยกเป็นกับกับ จานจานมา อันนี้อร่อย สามกรอบ ทอดสามสามรสเนี่ย ทอดกรอบ หวานหวานเปรี้ยวๆอันนี้ก็
อันเนี้ย
อร่อยเหมือนกันหนังกรุบๆปลาบึกผัดชา มีจระเข้นะคะ อาหารป่าก็จะมีจระเข้ มีหนู มีกบ มีปลาไหล อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยอ่ะ
เก้ เก้
เยอะเลยอ่ะ เยอะมาก คนไหนที่ชอบอาหารป่าแวะมาเลยที่นี่ เขามีทุกอย่างเลย เปิดตั้งแต่ตีห้านะคะ ตีห้าถึงบ่ายสาม บ่ายสามโมง เดี๋ยวเรามาชิมอาหารก่อน ไม่ไหวแล้วหิวแล้ว ใครที่ชอบอาหารป่าอย่าลืมไปนะคะ วัดเจดีย์หอย เอ่อ ซอ ชื่อร้านอาหารป่าใบบัว ใครชอบคลิปนี้ฝาก
เข้ามาไม่ถึงกิโล
เข้ามาไม่ถึงกิโลนะคะ เข้ามาประมาณหกร้อยเมตรได้ ก็จะเจอร้าน ร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบริษัทปทุมธานีคอนกรีต ร้านเขาค่ะเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือ อาหารป่าใบบัวจะมีป้ายสีชมพูบอกเลย หาไม่ยาก ร้านบรรยากาศแบบเปิดโล่ง สบายสบาย บรรยากาศเย็นสบาย ริมทุ่งนา ราคาไม่แพงมากค่ะ อ๋อจบแล้ว ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ